ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่
อันนี
อันนี้จะเป็นแบบ
้ ป่า
นวดสปาใช่ป่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นศูนย์ปฏิบัติการ อ๋อ นี่ไง ศูนย์สุขภาพแผนไทย
ใช่ใช่
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์สุขภาพนวดแผนไทยนั่นเองค่ะ กับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ และสาขาวิทยาศาสตร์ความงามสปา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ อ้อมกับบุ๋มได้พาคุณผู้ชมไปฝึกโยคะกับครูจ๊อบไปแล้ว หลาย ๆ ท่านที่ไม่ค่อยชอบฝึกโยคะ ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย ตอนนี้เราต้องหันมายืดเส้นยืดสายกันบ้างนะคะ กับการนวดแผนไทยนั่นเองค่ะ
ดีเหมือนกันอ้อมเพราะว่าบุ๋มแบบยังปวดแขนอยู่เลยอะวันนี้ค่ะเราได้มานวดแผนไทยกันก็คงจะดีค่ะ
โอเค งั้นตามอ้อมกับบุ๋มเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ
อาจารย์มีสำหรับชื่ออาจารย์นะคะชื่ออาจารย์รัตนาปาเรียนแสนนะคะสำหรับตำแหน่งที่รับผิดชอบก็คือเป็นหัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพและความงามนะคะแล้วก็เป็นประธานศูนย์สุขภาพแห่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นทานที่นี่ด้วยค่ะ
ค่ะก็คือดูแลควบคุมการให้บริการทั้งหมดเพราะว่าเรามีเปิดบริการกับบุคคลภายนอกด้วย
สำหรับผู้หญิงยุคใหม่เรามากเลย งั้นบุ๋มกับอ้อมอยากจะให้อาจารย์สาธิตแล้วแหละ ไปนวดกันเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ได้
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับอาจารย์แล้วค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ณัฐวรรณ วรพิสุทธิวงศ์นะคะ ก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพและความงามนะคะ การนวดนะคะ การนวดแผนไทยจริงๆจะมีอยู่2แบบนะคะ
ค่ะ
ก็คือการนวดแบบราชสำนัก แล้วก็การนวดแบบเฉลยศักดิ์ การนวดเฉลยศักดิ์เนี่ยโดยทั่วๆไปเขาก็จะเรียกการนวดทั่วไป หรือการนวดเพื่อผ่อนคลาย
ค่ะ
หรือบางครั้งก็จะอาจจะมีการแก้อาการด้วยนวดแก้อาการนะคะ
แก้อาการในเรื่องของ
ป
การปวดเมื่อยต่างๆ
วดเมื่อยต่างๆใช่ค่ะ แต่ว่าการนวดแบบราชสำนักก็จะเป็นการนวดที่เน้นการรักษา
และสำนัก
แล้วก็
เน้นการรักษาแบบ
ใช่
เวลาเราป่วยเป็นโรคหรือว่า
ค่ะก็เป็นกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็กลุ่มพวก ออฟฟิศซินโดรมหรือต่างๆปวดคอบ่าไหล่อะไรต่างๆอย่างนี้ค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมด้วย งั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรก
การนวดแบบราชสำนักเนี่ยคือ
ค่ะ
ในสมัยโบราณนะคะจะเป็นการนวดที่ถวายกษัตริย์นะคะ
นวด
ถวายกษัตริย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ในสมัยโบราณนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นการนวดแบบเฉลยศักดิ์นะคะก็จะเน้น
เฉลยศักดิ์ อาจารย์คะเรามาเริ่มกันท่าแรกเลยดีกว่าค่ะท่าแรกนี่เป็นท่าอะไรคะอาจารย์
อันนี้เป็นท่าแรกของการนวดแบบราชสำนักนะคะก็เป็นท่านอนหงายแล้วก็ หมายถึงว่าผู้นวด นั่งพับเพียบนะคะ
ผู้ถูกนวดจะต้องนอนหงายใช่ไหมคะ
ผู้ถูกนวดจะนอนหงาย แต่เราจะเรียกท่านวดพื้นฐานขานะคะ วิธีการนวดเนี่ยจะใช้นิ้วมือคู่นวดไปตาม
กดคู่อย่างนี้เหรอคะ
แนวกล้ามเนื้อใช่ค่ะ ใช้มือคู่วางนะคะ
อ๋อวางแบบนี้ ท่าที่สองจะเป็นท่าอะไรคะอาจารย์คะ
ท่านวด ท่านอนตะแคงเข่าคู้
นอนตะแคงเข่าคู้คือ
แต่เป็นการนวดหลังนะคะ
พลิกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
การนวด ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมขาสบายมากๆเลยค่ะ
ท่านี้
ฝั่งนู้นไปท่าอะไรแล้วคะนั้น
ท่าเรียกว่าท่าอะไรคะอาจารย์คะ ยืดเส้น
อันนี้เป็นท่ายืดเหยียดดัดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาดัดถ้าเกิดว่า เราหายใจเข้าออกลึกๆเนี่ยก็จะช่วยการยืดได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ลืดการปวด
อ ม
ที่ศูนย์ของเราเนี่ยเราก็ได้นำการนวดแบบเฉลยศักดิ์และราชสำนักมาผสมผสานกัน
อ๋อ
นวดคน
นวดหน้าด้วยใช่ไหมคะ
นวดหน้าก็มีนะคะก็เป็นคอร์สระยะสั้นๆ
อ่า
บางทีแม่ลูกเขาก็มาเรียนร่วมกันก็มีนะคะก็เป็นการความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ในครอบครัว
แบบสบายมากขนาดนี้แบบอยากจะขอตัวไปนวดกันแล้วนะ
ค่ะถ้า
นี่ผมซื้ออาหารญี่ปุ่นมาฝาก
อ๋อขิงดองใช่ไหมะวันก่อนอ้อมซื้อมาแล้วอ้อมเอาแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวอ้อมไปหยิบให้นะบุ๋ม
แช่ตู้เย็น